ซองยาวถูกและดีมาแล้วทุกคน
ใครอยากหาเพชร Free Fire ฟรีๆมาทางนี้เลย เกมนี้เลยทุกคนดาวน์โหลดฟรีได้ทั้ง Android และ iOS หรือว่าจะจิ้มลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปได้เลย พอดาวน์โหลดแล้วล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมี
รางวัลสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ เพียงแค่ล็อกอินครบ 7 วันนะคะ ก็จะได้รับ coin ตามวันแต่ละวันที่มันกำหนดนะคะ ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆ ได้รับ coin ไปฟรีๆเลยนะคะ
ภารกิจให้เล่นหรือว่าเกมให้เล่นต่างๆ มากมายนะคะสำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ก็จะมีภารกิจให้เลือกเล่นเลย coin นะคะก็คือตัวนี้นะคะ coin สามารถนำไปแลกเป็นบัตร True Money หรือค่าโทรศัพท์ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปแลกให้ดูกันนะคะ วิธีแลกนะคะก็ให้คลิกไปที่คำว่าแลกนะคะ แล้วก็คลิกที่รูปบัตร True Money เลยค่ะ พอเข้ามาหน้าระบบแลกนะคะ ก็จะมีแลกบัตร True Money ให้คลิกเลยนะคะ แล้วก็เลือกแลกบัตรตามที่เราต้องการเลย
จากนั้นรอ 1 วันนะคะ บัตรก็เข้าแล้วนะคะ เราก็ก๊อปรหัสบัตรตรงนี้นะคะ ไปใส่ในเว็บเติมเกมเลยนะคะ แล้วก็กดที่ True Money แล้วก็วางรหัสบัตรลงไปนะคะ แค่นี้นะคะ น้องๆก็จะได้เพชรฟรีไปใช้กันแล้วนะคะ อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่องไข่ต้มคุงกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้ที่เข้ามานะคะ ทุกคนก็เป็นซองยาวนะคะ ถือว่าเป็นซองยาวที่เป็นอยู่ในรูปแบบตู้ 8 ทีนะคะ ซึ่งถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปสุ่มกันนะคะ มาดูกิจกรรมเติมเพชรอันนี้ก่อนนะคะ กิจกรรมเติมเพชรเติมครบรับยกเซตอันนี้เลยนะคะ ทรงผมแล้วก็ skin ระเบิดนะคะ เติมครบ 299 เพชรรับเลย skin ระเบิดแล้วก็ทรงผมอันนี้เนาะ เท่มากๆเลยเป็นทรงผมรูปหัวกระต่ายนะคะอุ้ยหัวแมวดิ เออ หัวแมวแล้วก็ skin ระเบิดอันนี้นะคะ เออ โอเค ต่อไป กิจกรรมมันมาเยอะมากนะคะ ช่วงนี้ก็สำหรับใครที่ชอบของฟรีหรืออะไรเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ 25 พฤศจิกายนนะ ได้รับท่าทางด้วยถ้าเล่นครบ 120 นาทีนะคะ ล็อกอิน 9 วันก็ได้ skin รถอะไรอย่างนี้ นี่แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมสะสมโทเค็นด้วย แล้วก็เอามาแลกเปลี่ยนนะคะ เป็นชุดผู้หญิงเนาะ พวกตัว diamond ตัว lucky ตัวปืนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะคะทุกคน อ่ะค้างไปละ โอเค นี่นะลูกซองที่ทุกคนเห็นก็คือ M1014 นะคะ อัตรารั่นอยู่ที่ 2 เลย ความเร็ว reload บวก 1 ความเร็วเคลื่อนที่ลด 1 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆแล้วนะคะสำหรับตัวที่เข้ามาในตู้ 8 ที เดี๋ยวเรามาเอาของออกกันดีกว่า พี่ชอบเอา 2 อันนี้ออกมาก แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันที่ 9 เพชร ตอนนี้พี่มีเพชร 1,492 เพชร ไม่รู้ว่าหมดตู้มันกี่บาทนะ เดี๋ยวเราไปสุ่มก่อน go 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 โอ้โห ได้ฟาร์มาสมาแล้ว เอ้ย พาสมา พาสมาทุกคน 9 เพชรได้พาสมา ต่อไป 19 เพชร ไปต่อ ซองยาวออกไหมเนี่ย ไม่ออกนะคะทุกคน ยังไม่ออก เดี๋ยวเราไปต่อที่ 39 เพชร โอ้โห เกือบอะ จัดต่อ 69 เพชรนะคะทุกคน โอ้ มันไปแถบๆนั้นหมดเลยเห็นปะ แต่คือเว้นช่องซองยาวเฉยเลย 99 เพชร เฮ้ย ไม่คุ้มอ่ะ ได้ของพวกนี้ ตู้นี้อ่ะ เหมาตู้ตลอด โอเค ต่อไป 399 เพชร ขอเหอะ ขอซองยาวได้ไหม ซองยาวมาเถิด กดไป โอ้ คุณพระช่วย โอเค ช่องสุดท้าย 499 เพชรนะคะทุกคน ก็เหมาตู้กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองใส่ลองสวมดูเนาะ ถ้าเกิดใครมี E อันนี้ที่เป็นสีแดงนะคะ มันค่าสถานะปืนมันจะใกล้เคียงกับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปลองยิง เอ้า ยังไม่ได้ใส่หรอวะเนี่ย แสดง นี่ ไปลองในโหมดโซนฟรีสไตล์ว่ะ มันจะลั่นเร็วนะปืนเนี้ย เนี่ยเร็วมาก มันลั่นเร็วมากนะทุกคน ก็คือ skin นี้โคตรดีนะคะ สำหรับ skin ซองยาวนะคะ พี่ก็หมดไปทั้งหมด 1,332 เพชรนะคะ เหมาตู้นะคะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ดีค่ะ